เราดูใน YouTube
สวัสดีครับทุกคน
ไอตลาดที่มัน
วันนี้เราจะไปเที่ยวกันนะครับ ตลาดน้ำอัมพวา เรามากับเด็กๆนะครับ เด็กๆ
เดี๋ยวดูที่แพนดิเด็กๆสิ
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องทิชาจะไปเที่ยวไหนคะ ทิชาไปเที่ยวไหนคะ
เป็นเที่ยว
เที่ยวตลาดน้ำเหรอคะ
ไปเที่ยวตลาดน้ำ
อ่ะขอดูชุดไปเที่ยวตลาดน้ำหน่อยค่ะ สวยไหมคะ ไหนขอดูหน่อย โอ้สวยจังเลย วันนี้จะไปซื้ออะไรบ้างคะ นี่อาชาจะไปซื้ออะไรบ้างเอ่ย
เอ๊ะ
นี่ลูกสาวคนโตนะคะเนี่ย
พี่ตังอย่าถ่ายอ่ะ
ให้ทิชาถ่ายไงจะไปเที่ยวไง กำลังขับรถไปเที่ยวตลาดน้ำนะคะ ใช้เวลา2 ชั่วโมงในการเดินทาง
นะครับตลาดน้ำอัมพวา เด็กๆตื่นกันยังสิ พร้อมยังครับ
โอ้
เอ้ย
ย
พร้อมยัง ชาพร้อมยัง นอนเพิ่งตื่นนะครับ
ไป ลงมา มาพี่ตาลงมาลูก ไปนิชาจะไปเที่ยวไหนนะคะ ตลาดน้ำอะไรนะคะ ไป
เอาละครับนี่คือ ทางเดินไปตลาดน้ำอัมพวานะครับ ก็จะมีร้านค้า ทั้งซ้ายทั้งขวา ครับบรรยากาศของวันเสาร์นะครับ
จริง ร้อนมากพ่อ ร้อนมาก
โอ้
นี่คืออะไร
หอยหลอดนี่ไง
หอยหลอด
หอยหลอด
อื้อหือ
ไม่รู้สิ
เฮ้ยขนมมาแกง
หม้อดินแล้วนะคะ หรือเรา
แกง
สะสมไว้ก่อน เป็นพิพิธภัณฑ์ยังได้นะ หน่อยไม่มีหม้อนะ หม้อหายากมาก
กิน
ครับของฝากอัมพวาครับ
นี่นี่นี่
สุดน่ารัก ดูเด็กๆรอขนมเบื้องครับ
กล่องหนึ่งค่ะ
ก็ไม่เอาสีเขียว
โอ้ยเหรอ เออ
อืมพอ
ใส่หมวกสิคะ ร้อน
แล้ว
จะดูหนึ่ง ใครจะ จะนั่งเรือ
ชอบมาดู
นะครับอัมพวาโอ้โหมีเรือด้วย
เรือให้ชมรอบเกาะด้วยนะคะ
ภาษาอะไร
อืม
โรตี
ใช่ไหม รถ วันนี้คนเยอะนะคะเสาร์อาทิตย์
ล่องเรือมาหารัก นะครับนี่ก็จะเป็นโซนล่องเรือ ชมตลาดน้ำโดยรอบ
อ๋อคุณผู้ชมจะนั่งใช่ไหม อ๋อไปเดินเล่นก่อน
ล่องเรือเชิญครับอีกไม่กี่ท่านเรือออกนะครับอีกไม่กี่ท่านเรือออกนะครับ ไปกลับท่านละ50 บาทเรือใหญ่นะครับมาดูเรือได้นะครับ เรือใหญ่เข้าขึ้นเข้าลงง่ายนะครับ เที่ยวนี้เรือใกล้ออกเดินทางแล้วนะครับ
ขึ้นมาขึ้นมาอีก
คนเยอะจังเลยวันเสาร์
ล่องเรือเชิญครับล่องเรือเชิญครับอีกไม่กี่ท่านเรือออกนะครับ
ลูกอมด้วย
พี่ถามได้เลยพี่
เออ
เช่นบาทอยู่ ร้อนแรงร้อนแรงเลยครับด้านในกันเลยจ้ะ ชิ้นละ10 บาทครับพี่เอาเลยครับ อย่างละชิ้นนะครับครับผมมาเลยครับพี่ขายครับขายจ่ายตังค์แล้วจ้ะอย่างละชิ้นครับพี่ ร้อนเลยร้อนเลย20จ่ายแล้ว40จ่ายแล้วครับ ว่างมาว่างมาพี่จัดเลยจ้ะ เลยแล้วอดนะคะพี่มันอร่อยจ้ะขอบคุณครับ ร้อนๆกันเลย
พี่ไว้พี่ไว้ทำก่อนได้ค่ะ
หอยรอหอยรอปลาทู
ปลาทูไหมคะปลาทูแม่กลองค่ะ
ตัวใหญ่มากเลยเนาะ
ของเรานึ่งเองทำเองที่บ้านเราออกเลยเองนะพี่ลองกดดูเนื้อก่อนก็ได้นะจ๊ะ
มาเดินเลย
สดๆใหม่ๆนึ่งวันต่อวันนะคะลองกดดูเนื้อได้จ้ะ
เอาปะ
ตัวใหญ่
ไม่
ก็
ก็มีตัว
มี
ออกมาค่อยซื้อเนาะ
อะไรครับไปซื้อ
อืม อร่อยอ่ะ
เฮ้ยง่วงแล้วไปครับ
ได้ของเยอะมาก ได้ค่ะได้
ร้อยเดียวจ้ะเลือกได้เลยจ้า
เลยค่ะ ได้ เลยค่ะ
เป็นเหมานี่เรือเขามีไหม ไอ้สักออกไปยังไม่รู้เห็น
เราจะข้ามกลับไปที่รถนะครับแต่ว่าจะข้ามตรงนี้ไปจะมีตลาด อัมพวา สะพานไม้ ข้ามคลองอัมพวา ชุบ
เลยค่ะ
ไป
ไป ไปชาจะเดินเองไปแล้วค่ะ อือหือไหนที่ชายชกของโชว์ที่ชิชาได้อะไรบ้าง
ชนละชน
ตรงไหนนะที่เราเดินครั้งที่แล้วฝั่งนี้ เออเดินไป
เฮ้ย เพื่อนเขาตังมาแล้ว
โอ้
เพื่อนเขาตังอยู่
อันนี้ตัวใหญ่มากเลย
เพื่อนพี่ก็ตังนี่นะ เฮ้ย มันจะขึ้นมาพี่ตังเลย
ค่อยๆเดินค่ะ
ชีวิตสโลไลฟ์ครับ
ตัง พ่อ
จ้า
พี่ชายอยู่นี่
พี่ชายอยู่ไหน
นี่
โอ้โห
ว่า
เราจะไปไหนกัน
บางกุ้ง
โอ้ยค่ะ
พี่ก็รวมตังกันแล้วก็จ่ายที่นี่นะครับนะ
ถ่ายตอนขึ้นเนาะ ไหมไม่รู้ <laughs> โอ้
ว้าวพี่ชา
หนูอยู่นี่
มันไม่ต้องใส่
ไม่รู้ต้องจับดีๆนะ ต้องดูน้องดีลูก เฮ้ โอ้ โอ้ ไหนครับ นั่งเรือชมอะไรนะชมวิวรอบ
อัมพวา
อัมพวาแม่น้ำอัมพวา นี่แหละ โอ้เริ่มซิ่งแล้ว นี่เรือไวป่ะ จ้า เออ เรือหางยาวขับอย่างกับเรือไวเลย
ไม่ใส่เสื้อชูชีพ ใส่ไหม
เข้าแล้ว
กลัว
วัดอะไรเนี่ย วัดพรหมปลินพรหมพลิน พรหมพลิน พรหมพลินเออ
ชมวิว
ล่องเรือมาหารักสักคน <laughs> ล่องเรือหารักเหรอคะ
พ่อแม่แม่
อ่า
อยู่นี่
สนุกไหมคะ
โอ้ขึ้นระวังขึ้น
โอ้
มีบ้านเนาะ ตามชายตลิ่ง เป็นไงบ้างคะถามพี่ตังดิ เป็นไงบ้าง มันจะรั่ว ว้า
แม่ตามจะให้ อาหารปลา
ให้อาหารปลา
ใช่
มีไหมล่ะลูกเดินไปดูก่อนนู่น
นี่ไง
อันนี้ไม่ใช่อาหารปลาลูก เดี๋ยวให้พ่อจ๋ามาก่อนรอพ่อจ๋าก่อน
อันนี้อาหารปลา แม่นี่อาหารปลาเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อาหารปลาค่ะลูก
ใช่ค่ะแม่
ใช่ไปดูซิไปดูม้าสิคะ เดินไปดูม้าสิม้ามีกี่ตัว ไหนเดินไปใกล้ๆ
อยากให้เอาอยากให้มาหนูอยากป้อนมากินข้าว
ว่าม้ากินข้าว
จ้าค่ะแม่ ได้ไหมอ่ะ
อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ แพะเหรอคะ
ค่ะ
เดี๋ยวที่ชาไปซื้อสิเดี๋ยวเดินไปซื้อป่ะ เดินไปซื้อป่ะอ่ะแม่ให้จะแม่จะให้ตังค์
เค
อ่ะ
ค่ะ
วางนะ
อันนี้เอาอันนี้
อ่ะ ใช่อันนี้ อ่ะจ่ายตังค์จ่ายตังค์คุณยาย เอาไปกี่ถุงถุงละ10 บาท
10 บาทเลยค่ะ ไปตู้เลยลูก
ใส่ตู้เลยค่ะ หยอดใส่ตู้เลย ได้ไหมคะ
ได้ ไม่ถึงไม่ซึ้งนี่
นะ ถือให้หน่อยค่ะ ได้ไหมเนาะได้ไหมเนาะ ได้ไหมให้แม่จ๋าช่วย แม่จ๋าช่วยไหมคะ
แม่
โอเค
ได้แล้วปะ
อ่ะ ไป นี่ไงลูกแพะ
แพ้กินอะไรอ่ะ
แพะกับม้าไง ไปเดินค่ะเดิน
แพ้กับมา
พอรับเงินสดเหรอ
อ่ะ เดินเลย นี่ให้ เสียได้ไหมคะ ไปเดินเลยค่ะ ไม่ใช่ให้ไหม
ให้ตัวนี้ก่อน
ให้ตัวนี้ ให้พี่ม้านี่ก็ได้เทให้พี่ม้าเลย
ไม่แกะหน่อย
ให้พี่ม้าเลย
พี่มา เอ๊ะ แม่เอามา
อ่ะเทเลยอุ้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 ย นี่เทเลยค่ะ
ฮะเทในน้ำไปเหรอ
เทเข้าไปใส่เทเข้าไป แล้วเทให้ไหม
แม่ แม่มันหอยอีกแล้ว เฮ้ยแม่ฟังไหม
อืม
ข้าวใส่ให้
ไงพี่แตงก็ให้แพ้เลยลูก นู่นมันมีกล่องเขาหน่ะกล่องข้างหน้านะลูกกล่องให้อาหาร
มา
พี่ชานระวังเขากัดมือนะ
โมโหแล้ว โมโหหิวแล้ว
ไม่ได้
เอาโมโหหิวกินเยอะที่วัดก็จะเขาก็จะมีเลี้ยงม้า เฮ้ยนี่อะไรแพะ มันร้องอยู่ปะ มีม้าด้วย ม้าอยู่นี่ม้าอยู่นี่ โอ้ สีน้ำตาลก็ ม้ากินอะไร กินขนม แล้วเราจะไปดูโบสถ์ปกโพนะครับ ใช่บางกุ้ง ทางเดินไป ก็จะมีม้า และอูฐมาอยู่ไทย ดูหน้าตาครับ
แม่ตัวนี้สิ ตัวนี้สิแม่
ดูขามันแล้วกันครับ โอ้ น่ากลัวนะผมว่า ดูม้าโมโหหิวครับม้าหิว ดูม้าหิวแล้วกัน เมื่อไหร่จะเอาข้าวมาให้กินเอา สุสาครนะ ม้าตัวนี้ชื่อสุสาคร ช่างตั้งชื่อ หิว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  หิว โอ้ตายแล้ว หิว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  หิว โมโหหิวครับมาก็จะมาสักการะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่วัดบางกุ้งครับ สถานอยู่ที่ข้างศาลา สง่างามครับ
แม่หนูหิวน้ำอ่ะ แม่หนูหิวน้ำอ่ะ แม่
เจอแล้วครับ
来这个在我的手上，等一下呢，
กรุณานิดนึงนะครับ
来来，你们来这，哎，知道吗？啊，要拜要什么？我叫直接对面了，看到吗？从这里走，慢慢走过去就可以了。
โบสถ์นะครับที่มี เรือรันจวน
นี่จานนี้ไม่แตกเลยเหรอ
เอาบางลงบางลง บางลงเลย
อืม พี่ชายกินข้าวกันอะไรคะ กินข้าวกับโทรศัพท์เหรอคะ วันนี้เราสั่งปลาทูทอดให้พี่ชายด้วยนะ กินไหม อืมปลาทูทอด กับข้าวนะ ข้าวคลุกข้าวคลุกปู กินไหม กินไหมดู
กินอะไร
ผัดปลาหมึก ผงกะหรี่
ผงกะหรี่ใช่ไหม
ทำไมไม่สั่งผัดปลาทูผงกะหรี่
มีปะ มีไหมผัดผงกะหรี่
ปลาทูครับปลาทู แล้วก็น้ำปลาเนี่ยปลาทูต้มมา
ลองดูนี้ ให้ดูอันนี้
นี่ ยำโบราณครับ พี่ชายกินอะไรคะ
กินนี้ค่ะ
โอ้โห โอ้โห อร่อยไหม อร่อยมากเลยค่ะโอ้ย เอานี่ให้ลูกหน่อยปลาทู อร่อย
นายเป็นร้อยอ่ะ แม่นายเป็นร้อยอ่ะ
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ ว้าว
เยอะไหม เอาไปเลยลูกตักไปตัวหนึ่ง
เลย หนึ่งตัวเลยเอาไปเลย
เฮ้ยตัวเล็กมีไข่ด้วยเว้ย
ว้าว
ใช้ได้ปลาทูยัง โอ้ยปลาทู
โอ้ ผัดหอยแมลงภู่พริกแกง ปลาทูราดน้ำปลาหวาน นี่แกงปลาทูน้ำมะนาว นี่ผัด ปลาหมึก ผงกะหรี่
อุ้ย
ให้กินหน่อยให้พี่ชายกินโชว์หน่อย
นะคะ น้ำ
แล้วเรียนทำไมอ่ะโอ้
น้ำลาย
เออ เช็ดเลย
อะไร
เช็ดก่อน
ไม่
เช็ดก่อนจ้วง
กินซะหรอกสกปรก
อร่อยมาก หน้าร้านอาหาร มีที่ถ่ายรูปสวยๆด้วยนะครับอาหารแค่เลือกอาหาร ร้านครัวรันจวนนะครับอัมพวา
ปูด้วย ปู
เฮ้ยที่ชานั่งกินข้าวกับใครคะ
ดู
มาดู
เดี๋ยวออกสิ
ไม่ดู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 
เอาจิ้งจกเลย เฮ้ยมันปลาแท
นี่กระปู
้
ปลาแท้อะไร
กระปู
ระวังฟันยายเฉาะ
นี่กระปู
เอาอยู่กับปู อยู่กับปูไหนฮะ
นี่ไง
ถึงแล้ว
ปูไปทำงาน ปูทำไมแล้ว ข้างนึงมันหายไปเลยอ่ะ
ยายป้อนข้าวอะไรให้มีไข่ดาวเลยไหมเนี่ย
เอ้ย นี่ด้วย
มีไข่ดาวด้วยเห็นป่ะ ยายป้อนไข่ดาวตาปู่ด้วย
นี่ข้าวก็เดี๋ยว
พี่ชายกินข้าวกับยายไหม ยายจะป้อนข้าว
อ้ำ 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 อ้ำ
มันคือไปบ้างใครนั่น ตากับยาย
เรือไปแล้วไปพี่ชายขึ้นเรือกลับบ้าน
นู่นไง ก็ขึ้นเรือกลับบ้านเลย
โอเค
เมื่อกี้เราผ่านตรงนี้ป่ะ
กลับบ้านกันแล้ว
ตอนเรานั่งเรือเราไม่ได้ผ่านตรงนี้ใช่ป่ะ ดูบ้านหลังนั้น บ้านไม่น่า